สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับกลับสู่รายการ 5 นาทีกับ CEO นะครับวันนี้เป็นรายการคั่นกลางพิเศษหน่อยนะครับ เพราะว่าเราอยากจะมาพูดถึงเรื่องสำคัญนะครับ นอกจากเรามีความรู้มีความสามารถมีทักษะแล้ว แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือว่าเราต้องมีความอิ่มอกอิ่มใจด้วยนะครับ วันนี้เรามีคอนเทนต์ที่ผมเคยอัดไว้แล้วยังไม่ได้ลงสักทีมาฝากเพื่อนๆครับ ก็คือคอนเทนต์สำหรับคนอกหักครับ ลองมาฟังกันเลยนะครับ
5 อย่างที่จะเปลี่ยนให้คุณจากคนอกหักเป็นคนที่ชนะในชีวิตของคุณครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ NJJ Family Channel นะครับมาพบกับเจไดวันนี้นะครับเรามีของขวัญสุดพิเศษมาฝากเพื่อนๆนะครับผมเชื่อว่าทุกคนเคยผ่านช่วงเวลาแห่งการอกหักมาก่อนนะครับวันนี้ผมจะมาแชร์เคล็ดลับ 5 อย่างที่ทำให้ผมสามารถที่จะเปลี่ยนจากคนที่อกหักที่คอยน้ำเน่าที่รู้สึกสงสารตัวเองกลับกลายเป็นคนที่มีครอบครัวที่สมบูรณ์แบบแบบนี้นะครับก็ต้องเรียกว่ายังไม่สมบูรณ์ทุกอย่างเรามีสิ่งให้พัฒนาอยู่ตลอดเวลาแต่ว่าก็เป็นครอบครัวที่มีความสุขได้จากคนคนนั้นเมื่อ 8 ปีที่แล้วจนมาถึงทุกวันนี้มี 5 อย่างที่ผมทำจะมาแชร์ให้กับทุกคนในคลิปนี้ครับอย่างแรกเลยนะครับคือเพื่อนๆทุกคนที่อกหักอยู่แล้วดูคลิปนี้อยู่ผมอยากจะบอกเลยว่าทุกคนเป็นคนที่มีคุณค่ามากๆนะครับอย่าเอาคุณค่าของเราไปฝากไว้กับคนอื่นไปฝากไว้กับแฟนของเราหรือคนที่เราเลิกไปแล้วคนที่เราเคยรักคุณค่าของเราอยู่ในตัวเราเองและสิ่งที่สำคัญคือมีคนหนึ่งคนที่รักเรามากกว่าที่เรารู้ก็คือพระเจ้าของพวกเราที่เป็นพระผู้สร้างของเราและสิ่งที่สำคัญที่ผมเรียนรู้ก็คือว่าพอเราได้พบกับความรักของพระเจ้าอย่างแท้จริงแล้วความรักของพระองค์เท่านั้นที่จะมาช่วยอุดช่องโหว่ในหัวใจของเราได้วันนี้ผมมีข้อพระคัมภีร์ที่เรียกว่ามีความหมายกับผมมากมาฝากเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับอยู่ในพระธรรม1ยอห์นบทที่4ข้อ9ถึง11นะครับความรักของพระเจ้าก็เป็นที่รักที่ประจักษ์แก่เราโดยข้อนี้คือพระเจ้าทรงใช้พระบุตรองค์เดียวของพระองค์เข้ามาในโลกเพื่อเราจะได้ดำรงชีวิตโดยพระบุตรและความรักที่ข้าพเจ้าพูดถึงนี้ไม่ใช่เรารักพระเจ้าก่อนแต่ที่พระองค์ทรงรักเราและทรงใช้พระบุตรของพระองค์มาเพื่อเป็นเครื่องบูชาลบบาปแทนเราท่านที่รักทั้งหลายถ้าพระเจ้าทรงรักเราอย่างนั้นเราก็ควรจะรักกันและกันด้วยอยู่ในพระธรรม1ยอห์นบทที่4ข้อ9ถึง11นะครับเดี๋ยวผมจะลงข้อพระคัมภีร์ไว้ตรงนี้ให้ทุกคนสามารถอ่านทวนได้แล้วก็จะมีไว้ใน description ในคลิปนี้ด้วยนะครับข้อแรกผ่านไปแล้วนะครับก็คือเห็นคุณค่าของตัวเราเองและไม่ฝากคุณค่าของเราไว้กับผู้อื่นและอยากจะหนุนใจให้เพื่อนๆลองศึกษา ถึงเรื่องราวของพระเจ้าและความรักของพระองค์ที่ยิ่งใหญ่ดูเพิ่มเติมด้วยนะครับเคล็ดลับที่2ครับก็คือแน่นอนครับตอนนี้เรามีเวลามากขึ้นแล้วเรามีเวลาให้กับตัวเองมากขึ้นเป็นเวลาที่ดีที่สุดที่เราจะลงทุนในตัวเราเองผมจะบอกไว้เลยนะครับตอนช่วงที่ผมโสดที่ผมอกหักผมใช้เวลานั้นลงทุนในตัวเองมากผมอ่านหนังสือเยอะมากผมเข้าคอร์สออนไลน์เยอะมากผมไปเจอคนเยอะผมเอาตัวเองออกไปเพื่อที่จะเรียนรู้หาประสบการณ์แล้วก็ทำตัวเองให้เรียกว่ามีทักษะมี skill มีของให้มากที่สุดเท่าที่เราจะมีได้เพื่อที่เราจะเป็นสามีที่ดีที่สุดเป็นพ่อที่ดีที่สุดให้กับภรรยาของเราในวันนั้นที่เราได้เจอคู่พระพรของเราแล้วก็เช่นเดียวกันเมื่อวันหนึ่งที่เราได้เป็นคุณพ่อเราก็สามารถที่จะเป็นแบบอย่างให้ดีที่สุดเพื่อลูกของเราด้วยเช่นกันนะครับดังนั้นใช้เวลาตอนนี้ให้เป็นประโยชน์ลงทุนในตัวเราเองเอาตัวเองให้ฟิตหาความรู้ให้มากเพิ่มทักษะของเราในทุกๆด้านที่เราสนใจผมเชื่อมั่นว่าใน on the way on ใน journey ของเราในเส้นทางนั้นน่ะจะนำมาสู่คู่พระพรในฝันของเราและผมจะบอกไว้เลยนะครับในเส้นทาง journey ของผมที่ผมพยายามที่จะเป็น the best version ของตัวผมเองพระเจ้าก็นำให้ผมมาเจอกับนิ้งผมไม่ได้ทำเพราะผมอยากที่จะดึงดูดคนอื่นแต่ผมทำเพราะว่าผมรู้ว่าถ้าผมต้องการที่จะได้ภรรยาที่ดีได้คู่พระพรที่เจ๋งผมก็ต้องทำตัวเองให้เจ๋งด้วยเช่นกันดังนั้นใช้เวลานี้ลงทุนกับตัวคุณเองนะครับมาสู่ข้อที่3เคล็ดลับที่3นะครับสิ่งนี้นะครับเป็นสิ่งที่พวกเราคนไทยบางทีคุ้นเคยกับการที่เราดูละครเยอะเกินไปนะครับเราจะชอบเห็นว่ามันมีการอกหักมันก็จะมีเพลงเศร้าๆมาทำให้เรายิ่งเศร้านะครับผมจะบอกไว้เลยนะครับพวกเพลงเศร้าๆเนี่ยเลิกฟังมันซะและถ้าเป็นไปได้ลบมันออกจากมือถือลบมันออกจากคอมพิวเตอร์หรือ playlist ของเราและทดแทนเพลงต่างๆด้วยเพลงที่จะช่วย uplift เราช่วยเสริมกำลังของเราช่วยสร้างแรงบันดาลใจใหม่ๆให้กับเราเพื่อเป็นการให้เพื่อนๆทุกคนได้เริ่มไปถึงจุดนั้นนะครับผมจะมี playlist ชื่อว่า Happy Playlist ไว้ให้กับเพื่อนๆเป็น playlist บน Spotify ของผมเองยังไงเอาไปลองฟังดูนะครับแล้วก็เปลี่ยนจากการฟังเพลงอกหักมาฟังเพลงที่จะช่วยทำให้เรามีความสุขและแฮปปี้มากขึ้นนะครับรับรองชีวิตเปลี่ยนแน่นอนครับ เคล็ดลับที่4ครับอย่างที่ผมบอกนะครับตอนนี้เรามีโอกาสมากขึ้นเรามีเวลามากขึ้นเราสามารถที่จะใช้เวลานี้ในการที่จะรักคนที่รักเราอย่างไม่มีเงื่อนไขเอาใกล้ตัวก่อนเลยครับพ่อแม่ของเราแล้วก็พ่อแม่พี่น้องที่สนิทของพวกเราและโดยเฉพาะเพื่อนสนิทของเราผมเชื่อว่าทุกคนจะมีคนคนนั้นไม่หนึ่งก็สองคนที่อยู่ในชีวิตของเราที่เขารักเราแบบไม่มีเงื่อนไขแต่บางทีเราอาจจะใส่ใจในอื่นมากเกินไปจนเราไม่ได้ให้เวลากับพวกเขาไม่ได้ใส่ใจในพวกเขามากเวลานี้แหละครับเป็นเวลาให้เราเอาความรักที่เราคิดว่าเราไม่มีที่เราขาดเนี่ยไปให้พอเราให้กับเขาผมกล้ารับประกันเลยนะครับเราจะยิ่งได้คืนมหาศาลเลยครับเพราะเทคนิคนี้ผมใช้มากับตัวเองแล้วช่วงเวลาที่ผมโสดนั้นผมได้มีโอกาสใช้เวลากับคุณพ่อคุณแม่เยอะมากไปเที่ยวกันมาหลายๆแห่งได้ใช้เวลาอยู่กับป๊าป๊าอยู่กับมาม่าอยู่กับน้องของผมแล้วก็เรียกว่าเป็น quality time ที่ผมเห็นคุณค่าแล้วก็มองกลับไปก็ยังมีความทรงจำที่ดีอยู่ในช่วงเวลานั้นอย่างมากมายด้วยเช่นกันนะครับก็ลองเอาไปใช้ดูและลองหันไปรักคนที่เขารักเราจริงๆนะครับ ข้อสุดท้ายครับ ส่วนตัวผมเองตอนที่ผมเลิกกับแฟน ตอนนั้นเกือบจะแต่งงานกันแล้วนะครับ ตอนนั้นผมไปดูไปหาชีวิตของใครว่าเฮ้ยผมอยากจะเอาใครเป็น role model ของผมดี คนหนึ่งในนั้นก็คือเดวิดเบคแฮมนะครับอ้าวเบคแฮมเขาทั้งหล่อทั้งรวย ทั้งมีภรรยาที่ฮอตทั้งมีลูกที่น่ารักผมก็เออผมอยากได้แบบนี้บ้างอ่ะผมก็เลยลองดูว่าเออโอเค เราก็จะมาวางแผนว่าเราจะตั้งเป้าว่าเราอยากจะเป็นแบบเขาโอเค แน่นอนผมคงไม่หล่อเท่าเบคแฮมแน่นอนไม่งั้นคงต้องไปยกหน้าใหม่นะครับแต่ว่าก็อย่างน้อยคือรู้ว่าเบคแฮมเขาก็เป็นคนที่มีหุ่นดีเนาะมีความรู้ที่ดีแล้วก็ทำธุรกิจหลากหลาย แล้วก็เป็น Family Man เราก็ไปศึกษาชีวิตของเขา แล้วก็หาความรู้เพิ่มเติม แล้วก็ตั้งเป้าให้ตัวเองไปถึงจุดนั้น แน่นอนครับ วันนี้ยังคงไปยังไม่ถึงเขาทั้งหมด แต่ว่าอย่างน้อยก็อยู่ในเส้นทางที่ถูกต้องนะครับ ยังไงลองเอาไปปรับใช้ลองหา role model หาคนที่อยากจะเป็นแบบอย่าง แล้วลองตั้งเป้าหมายให้ไปถึงเขาให้ได้ ถ้าเป็นไปได้นะครับ หาคนที่เราสามารถจะเข้าถึงได้ แล้วก็ลองไปปรึกษาเขาให้เขาเป็น mentor หรือเป็นคนที่ช่วยไกด์ช่วยเป็นโค้ชให้กับเราในชีวิตของเรา หากใครต้องการที่จะให้ผมช่วยเหลือนะครับ ก็ inbox มาหาผมได้ ผมจะพยายามให้คำปรึกษาเท่าที่ผมมีเวลาทำได้นะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ หากชอบกดไลค์กดแชร์ แล้วก็ทิ้งคอมเมนต์ไว้หน่อยนะครับ มีอะไรอยากจะปรึกษา inbox มาหาผมได้ที่ @Jedi Trinupab หรือจะไปคุยกันที่ @njjfamily และแน่นอนครับ คนที่สะดวกใช้ Twitter ก็คุยกันใน Twitter ก็ได้นะครับ แล้วพบกันในคลิปหน้าขอพระเจ้าอวยพร สู้ๆครับ ผมเป็นกำลังใจให้ทุกคนครับ บ๊ายบาย